แล้ว คั่วเองมันก็จะหอม คือจะได้เงินพี่น้อง เบิ่งนี่
ขยันขนาด เค พี พี เนาะ
ข่อยว่าคือข่อยเป็นคนดีเนาะแต่ข่อยเฮ็ดอีหลีเด้อเอาลงมาในโคกบ่ได้จ้ะ อย่าเยี่ยมเลย อย่าเยี่ยม
ป้าจะดำเป็นคนธรรมดา
มันเกือบแล้วนะ ไป หันยางกลับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูการเก็บกระบอกกันนะคะใช่ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บกระบอกกันค่ะ
เออเออเออ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บอัลมอนด์อีสานที่นาของเรานะคะ นาแปดหมื่นเก้าพันไร่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เมื่อยนำคือกัน
อาการข้างเคียงของแอตตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นล้อเอาล้อไป โอ้โห ไปเก็บนาที่เจ้าของซื้อแต่ว่ามันค่อนข้างค่ำแล้วเด็กน้อยเพิ่นก็ต้องเมื่อหนึ่งเข้าก็เลยมาทาง ใกล้วัดแม่ชีค่ะเข้ามาเลย
บ่
โอ้ยเกือบส้นสูงเอาลงมาในโคกบ่ได้จ้ะ นี่ค่ะทุกคนจ๋ากกหมากบกแต่บ่รู้ว่ามีหมากบกหรือบ่บักบกนี้นะคะ ทุกคนจ๋าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะอัลมอนด์อีสานนี่นะคะ อันนี้คือต้นอัลมอนด์อีสานหรือหมากกระบกนะคะเนาะ คือไอ้บอกนะคะ กระบก ตอนที่มันเป็นอ่อนๆมันจะเป็นหมากสีเขียว พอมันตกลงมา เปลือกของมันนะเปลือกสีเขียวมันก็สีเหี่ยไป มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะนี่ค่ะ นี่ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น กาบมันเราก็ต้องไปผ่าตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะเอาไปคั่วเนาะนี่ค่ะ นี่นะคะ ความยากลำบากของการหาสินค้าชนิดนี้หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เจ้ามีเงินป่านใดเจ้าก็หาซื้อบ่ได้ถ้าว่าแม่นยามมัน ฤดูมันนะคะ
บ่ยุงหลายแท้ป่านนี้
แม่นมันนี่มันนี่
อื้อหือสุดยอดเลย
นี่ค่ะ นี่มาใกล้ๆลูกเพราะเขาไม่เห็น นี่จ้ะคือมันร่วงลงมาแล้วเปลือกมันก็จะออกนะคะ นี่ค่ะ เวลาผ่ามันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ที่ที่เมื่อผ่าให้เบิ่งอยู่เฮือนตอนนี้คือฝ้าวเก็บจ้ะทำเวลา
ถ้าอยากได้กกมัน
กกมันบ่มีขายเด้อ
นี่เลยมันกำลังใหญ่
เอามาเกตไหม
พี่น้องจ๋า
เกตตะกร้าไหม
เออ กว่าสิใหญ่ส่ำนี้ได้จักปี
เฮ้ยนี่แหละต้นมันจริงๆอ่ะ
เฮ็ดเอาไป
โอ้โหฮะ นี่เดี๋ยวเขาจะมาเก็บตังค์นี่
อ้ามันเป็นไง
มา อันนี้คือแม่ น้องโบเขาจะมาเก็บแล้วนะถ้าแม่โบเก็บมันก็จะเยอะอยู่นะน้องโบเนาะ ได้หายากบ้านนี้ นี่นะคะ เพื่อจะได้เงินพี่น้อง มันไม่ได้ง่ายๆเด้อ แบบนี้นะจ๊ะ คนเรานะคะคือไอบอกนะการใช้ชีวิต ถ้าเราไม่หมิ่นเงินน้อยทุกอย่างคือเงินคือทองคือไอบอกนี่แหละจ้ะอันนี้ก็เป็นเงินเป็นทองบางคนที่แน่บ่เห็นมันดอกแต่ไอเห็นทุกอย่างในโลกใบนี้ ถ้าเราคิดได้แล้วทำเป็นทุกอย่างคือเงินนะคะ อืม แล้วเราก็ทำให้คนในคุ้มของเรามีรายได้นะไอก็จ้างให้เจ้าแม่น้องโบแม่น้องปูแม่น้องเกด เอ่อค่ะเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนมีรายได้มีรอยยิ้ม ซื้ออาหารสู่ครอบครัวกินโอ้ยข่อยว่าคือข่อยเป็นคนดีเนาะแต่ข่อยเฮ็ดอีหลีเด้อ อันนี้ไม่ต้องเอามือนะจ๊ะมันเน่า ผ่าไปนี่มันยากเลย เขาจะเลยเลือกเอามาตัวแตก พอผ่ามาแล้วมันสิแตกกลางนะ
ต้องไปตากแดดอ่ะมันจังแตก
ฮะ อืม ต้องไปตากแดดอีกหนึ่งวันนะจ๊ะมันจังอ่าเนาะ มาฝั่งนี้ พอสื่อปานอย่าง เปิดสิผ่าได้โลหนึ่งเป็นโลเป็นโลไปเยกเป็นมือ เอ๊ะเห็นบอกพี่น้อง
น้ำ
น้ำเล็บแมวตำจ้ะ ใหญ่เนาะ
ไปไกลเฮือนนะ
แป๊บเดียว อันนี้ยังไม่ได้หอดโลหอดโลอยู่ถ้ารวมกับ ถ้าผ่าออกมานี่ไม่ได้หอดขีด
จักเออเขาว่าอยู่
หลายได้โลหนึ่งเลยเนาะ
ไม่ได้ขีดอีหลีเนี่ย
บ่ได้ฮอดขีดหนึ่ง
ไม่ได้อืม
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพาให้พี่น้องเบิ่งดูเฮือนนะคะเดี๋ยวไอ้ขออนุญาตเก็บก่อนค่ะ อะไรคะที่ไหนเอ่ย อย่าบอกพี่กัดเขาเจ้าได้เดี๋ยวเขาจะมายกกับกบมักบกเข้าไปได้
กลับบ้านกันค่ะ
ทุกคนจะไอก็มาจากเก็บมักบกแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นตัวที่ไอผ่าตอนกลางวันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ได้แค่พี่น้องเบิกนี่สองโลนี่ กระจาดหนึ่ง เพื่อสิได้เงินตาเอ้ย ว่าแม่สบายได้ดิตา เบิกนี่
ขยันขนาด เค พี พี เนาะ
เออบ่มีเวลาพักผ่อนขนาดสี่ยามาก็ยังไปเก็บหมากกระบก มีออเดอร์เดี๋ยวแสนทำบอยากข้างสต็อกได้เขารับปากให้เจ้าแล้วเนาะตาเนาะ
เอ่อ K
เราต้องมีความรับผิดชอบนะ
เค พี พี เป็นผู้ที่รู้จักรับผิดชอบ
ใช่
ออเดอร์มาแล้วต้องส่งให้ลูกค้า
ใช่
อ่ารอรับได้เลยวันที่เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณอีกสองวันค่ะ
อีกสองวันนะครับที่สั่ง
ใช่ค่ะ
สั่งหมากอะไรเอ่ย
หมากอัลมอนด์อีสาน
อัลมอนด์อีสาน หรือว่าภาษาอังกฤษว่าหมากกระบกนะครับ
ไปเชยบอกเลยค่ะเวลาเกือบสองมื้อแล้วถ้าสมมุติว่ามันช้าอย่างนี้พี่น้องก็อย่าโกรธอายนะ เพราะว่าหนึ่งต้องไปเก็บเนาะบุเกตเนาะเก็บแล้วก็ต้องมาตาก ตากแล้วก็ต้องมาผ่ามานี่ เปื่อนเลย อายก็ต้องเอามาตากแบบนี้นะจ๊ะ ตากเพื่อจะให้มันแตกออกมาแบบนี้แล้วมันจะผ่าง่ายเนาะ นี่ค่ะ ตากอย่างนี้ อันนี้ก็คือที่ไปเก็บมาเมื่อกี้ได้ซ้ำนี่แล้วจ้ะ นี่ อันนี้ก็คือผ่าได้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิผ่าให้เบิ่งเรื่องผลผ่าแล้วใด นี่แต่ว่าอายบ่ได้ผ่าผู้เดียวเนาะเกเนาะ คือจ้างคนในคุ้มอายขอบอกก่อนนะคะ สำหรับ คนที่สั่งไปเนาะ อายบ่ได้คั่วให้นะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจหรืออย่างไร
มันสิบ่แซ่บ
เพราะว่า ถ้าไอ้คั่วไปเผื่อสิไปถึงพี่น้อง มันจะไม่อร่อยนะคะ มันจะไม่อร่อย มันจะแบบว่าเขาเรียกยังฮะ
เหนียวมันสิเหนียวเด้อ
มันเหนียวเออสู้แบบว่าพี่น้องได้รับแล้ว คั่วเองมันก็จะหอมมันอร่อยนะคะ ทุกคนจะอาจจะเขียนกำกับไว้ใน เอ่อ
กล่อง
กล่องเลยว่าคั่วก่อนรับประทานนะ อืม อันนี้คือโชคอันนี้เห็นว่าบางเทื่อค่ะแบกมากก็เจอตัวเน่า นี่ เปิดสีแดงเงินอาเฮ็ดไปมีความสุข อันนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่าคนก็จะถามมาว่า แล้วอันดิบๆนี้กินได้ไหม ดิบอย่างนี้กินได้ไหม กินได้นะคะ แต่มันจะไม่ค่อยหอมแล้วกินเนาะ คั่วดีกว่า เอาไปคั่ว ถ้าสมมติไผ่มีเอ่อเครื่องอบก็อบไปเลยก็ได้นะจ๊ะ อุณหภูมิ ร้อยแปดสิบฟาเรนไฮต์ประมาณสิบถึงสิบห้าหรือสามสิบเออยี่สิบนาทีประมาณนี้เนาะ นี่ก็กินได้ แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหน คนที่สั่งไว้เป็นโลสองโลอย่างเงี้ย ถ้าคือว่าเจ้าของกินบ่หมดแบบนี้ก็ ขวดเทละซ้ำนี่เนาะ
แบ่ง
เพราะว่าสดๆอย่างนี้เก็บได้เป็นเดือนสองเดือน นี่จ้ะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ คือไม่ต้องกลัวมันมันจะเน่าหลายคนบอกว่ามันจะเป็นเชื้อราไม่จะนั่นจะนี่เก็บได้จ้ะ เก็บ ได้เป็นเดือนสองเดือนเข้าตู้เย็นไว้เลย ถึงเวลาคั่วค่อยกิน ค่อยเอามากินก็ได้นะจ๊ะ อือฮึถ้าสมมติว่าเราบ่คั่วมันเปลือกมันสิบ่ค่อยออกเนาะ ออกยากนะคะ เข้าใจกันนะภาษีว่าแล้วคืออ้าวมันคือบ่หอมบ่มัน นี่มันจะมันอีกอย่างหนึ่งมันจะคล้ายๆกับมะพร้าวเนาะว่าบ่
แม่นโอ้ยบ่บ่บ่
อันใดอันใดที่แตกๆอย่างเงี้ยไอก็จะไม่ส่งให้นะไอก็จะเอาไว้อย่างเงี้ย อาจจะเลือกแต่อันที่แบบ สวยๆให้เลยกกนี่น้อยจ้ะ นี่นะคะทุกคน
คือได้
ถ้ามันแตกมันก็ง่ายแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่แตกนะ อย่าสุขึ้นเนาะเกดเนาะ
เดี๋ยวถึกมือ
นี่หลีผ่ายากแฮง ผู้ช่วยจ้ะ
มันต้องหาร่องอ่ะ มันต้องมีร่อง
นี่นี่มันเน่าแล้วก็แม่เดี๋ยวเนาะ
อืม
นี่มันจะนี่เห็นไหม
อืม
นี่ก็ยังแตกอยู่นี่นี่แตกอยู่ นี่นี่นี่อันนี้คือบัวแตกผ่ายากก็ต้องขูดแบบนี้หา หาช่องของเพื่อนแบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ วิธีคั่วกับบัญญัติเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปคั่วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไม่รวมไฟ เดี๋ยวมา อุ้ยเกือบไฟไหม้ นี่จ้าคั่วไฟอ่อนนะคะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ เติมเกลือให้เป็น ให้มีรสชาติเค็ม คั่วแบบนี้เนาะ จนมันหอมแล้วเราก็ชิมดูว่า มันพอดีกินหรือยังเนาะ อันนี้คือตัวยังไม่คั่วเนาะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ตัวที่คั่วแล้ว แตกต่างกันไหม
แตกต่าง
นี่นะคะ สีมันก็จะดำกว่านะ แนะนำให้ใส่เกลือนะจ๊ะตอนคั่วจะได้ทำให้มีรสชาติแล้วก็ทำให้ แซ่บนัว หมากกระโบก นี่ จะเป็นร่อนๆอย่างนี้เลย ผู้เฒ่ามากินใส่
เข้า
ข้าว ไอแซ่บ อืมอร่อย มันดี ถ้าได้กินแล้วบ่หยุดปาก เปิดไฟหน่อยค่ะเอ้ย ถ้าเราคั่วเองเนี่ยเราก็จะเลือกระดับได้ว่า เราชอบแบบ คั่วน้อยคั่วหลายคือน้องเกดเนี่ยเรามักคั่วแบบน้อยๆนะ
อืมเอามาแห้งๆใหม่ๆไม่
ไหน แม่เพื่อนเลยเนาะ อืมเอ้ย นี่นี่นี่ลูกนี่นี่นายมีไฟแล้ว
ทำไม
อืมมัน กินเปลือกก็ได้ด้วยจ้ะถ้าสมมติว่าคนชอบกินอะ ออเดอร์ไอ้หลายแห้งเลย ต้องไปหาคู่มือจ้ะ ของกับแพ็คเนาะ ของบกกับผ้า คนที่อยากคั่วให้มันทั่วถึงเนาะก่อนที่จะคั่วน่ะ
แกะ
แกะกลางนี่ก่อนอย่างนี้ ก็ได้นะ มันจะได้คั่วให้ทั่วถึงเนาะ แล้วแต่ยังไงเราชอบยังไงอย่างนี้นะจ๊ะนี่ของไอ้ไอ้หมักเนี่ย อือหือ อร่อยเหลือเกินภาษาแซ่บแซ่บ อืมไม่ใช่ อืมอยากได้ข้าว ฮ้อนๆเนี่ย แจ่มใส่แจ่วบองก็แซ่บเสยเด้อข่อยเด้อ อันนี้มันฮ้อนโพดถ้ามันเย็นมันสิแกะง่ายคนเดียวเลยเนาะมันสิดังแต๊ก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  เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเย็นเดี๋ยวสิถ้าถ้ามันเย็นจังหน่อยเนาะ นี่เห็นไหมแกะง่ายกว่าเยอะเลย อืมอร่อย กำลังเห็ดคลิปที่ไปร้อยหนึ่ง กินมอสซาเบอร์โลนึง ประมาณโลหนึ่งเนี่ย
หมดเลย
ครึ่งหนึ่งอะนะครึ่งของครึ่ง พอซื้อกินเนาะเพื่อที่ผ่าได้ นะ บิอย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะแตกมา ถ้าไปเบื้องหนังกับผู้บางกินเพลิน
อืม
ปานเม็ดมาก แตงโมเนาะ นี่นะจ๊ะทุกคนจ้าวันนี้ก็มาคั่วให้ดูเนาะหมักอัลมอนด์โคก เน้นนะคะ อืม อาจจะบอกว่าคั่วไฟแห้งไฟอ่อนก็ได้เนาะแล้วแต่เรา
อืม
จะปล่อยให้มันแบบว่าเย็นนิดนึง อืมกินหมดแล้ว
แต่คั่ว ถ้าคั่วไฟแรงต้องดูตลอด
เนาะแต่คั่วไฟอ่อนคือเบา
อืม
เบามือได้นานๆไปคนก็ได้เนาะ
แม่น
อืมไอแซ่บบัดเนี่ย คือบอกนะจ๊ะทุกคนจ๊ะใครอยากได้ต้องออเดอร์ไว้ก่อนเนาะเพราะว่า ใช้เวลานานมากแต่ตอนนี้คือไอคิดว่าไอเอาออเดอร์ทันเพราะว่าไอให้คนผ่าประมาณสิบคนเนาะ มาเลย คุณสั่งเราก็พร้อมส่งนะคะ อยากให้คนกินของอร่อยของอีสานอัลมอนด์อีสานนะจ๊ะนี่ค่ะ
ให้ไปอ่านมาหน่อยจีนมา
ว่า
หมากบก หมากกับบก มันปะคั่วพอดีเลยเก็บไม่แซ่บพร้อม
ที่นั้นนี้มีเรื่องอย่างที่พ่อมันบอกว่าไปทำงานก่อนนะลูก
อืม อืมสักสามอันเนาะแกมแพง
อืม
โอ้โอ้โอ้คือสิให้ไอต่อสุดได้มันมีหลายเรื่องนะที่พอเห็นกัน
อืม
ทีมพนังทีหิ
นึกว่า
ว่ายังอุ่น
นึกว่าทินหูอ่ะ เรื่องว่าพ่อไปงานทำงานกับลูกแล้วพอมันกลับมา
อืมเบอร์นี้จ้ะทุกคน
ยังไม่อยู่โซฟาที่เดิมหรอ
ถ้ามันติดเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็กินได้เลยนะเนาะ
สองคนแบบพี่น้อง
อืม เนี่ยนะคะทุกคนจ้ะนี่พนักงานก็ยังผ่ากันอยู่นะคะ โอเคนะคะทุกคนจ้ะ
เงี้ยเนาะ
สำหรับวันนี้นะ
ฮะ
เรื่องยัง
ไม่หูไปเห็นอย่างมันแนวพี่น้อง
คลิป เก็บมักบกผ่ามักบก
พยายามเบิกรวมมือหันหมุนดูมันมาหนอก
ขั่วมักบก
มันเป็นกระเทยนะ
ไอ้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มันแก่ แต่มันก็สติ